สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพ มื้อนี้ก็ มายามรอบพี่น้องบ่ได้ไล่มองบ่ได้หว่านแห ใส่ดักลอบไว้ สองมื้อ คันไล่มองก็เอาแต่พอได้กินพี่น้องเพราะว่า ช่วงนี้ก็คือผมบอกไปในคลิปที่แล้ว เฮ็ดออกหลายนะครับมี พวกอึ่งพวกกบพวกเขียดหลายขายยากครับพี่น้องก็เลย บ่ได้ไล่มองครับกับอีกอย่างหนึ่งก็ใกล้สิเบิดเวลาที่เพิ่นห้ามแล้ว วันที่หนึ่งมิถุนายนก็ คืองดจับปลาจับสัตว์น้ำ ก็พี่น้อง เอฟ ซี ที่ถามว่า อ่า คุณวุฒิชัยจันยากรเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นถามว่า มอง ใส่ ตาเท่าไรเอ็นเท่าไร ด่างที่ใส่ปลากาดำหรือว่าปลาเพียนะ ที่จริงแล้วผมใส่อยู่แต่ก็ใส่ เป็นมองเอ็นเอ็นยี่สิบร้อยตาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าสู้ให้หุ่มๆครับเพราะว่าคันเฮาบ่สู้หุ่ม ปลาถือมันก็มักสิขาด เพราะว่าเอ็นมันน้อยมันแหลบมันบางถ้าเฮาใส่เอ็นใหญ่เอ็นหก ปลามันก็บ่อยากผ่า แต่คันเป็นบางหม่องบางบ่อนที่บ่ค่อยใส่กัน มันก็สิ ผ่าสิได้อยู่บ่จักพี่น้อง อันถ้าเป็นมองร่อนก็สิบสี่เซน อ่าสิบสี่เซนสิบสามเซน สิบสองเซนได้เบิดล่ะพี่น้องปลากาดำแล้วแต่ใส่ใส่น้อยใส่ใหญ่ปานใดเฮาก็เบิ่ง เบิ่งโตปลาแล้วจังไปซื้อมองมาใส่เบิ่งปลานำหมู่นั่นล่ะหมู่ใดขึ้นมามันตัวน้อยตัวใหญ่ปานใด ถ้าเป็นปลารุ่นใส่ อ่า เจ็ดแปดขีดไปหาโลสามโลสี่นี่ก็ สิใส่อยู่ประมาณสิบสองเซน สู้หุ่มๆครับเป็นมองดอนมองลาย มองดอนเพิ่นมองมองเอ็นนะ ส่วนมากก็สิมีอยู่ห้าสิบตา ตัวนั้นก็ใส่ ดอน เบอร์เก้า ดอนเบอร์เก้ามันจังบางนิดหน่อยก็ไปใส่ดอนสิบสองมันอยู่อยู่พี่น้องแต่ว่ามัน มันบ่ค่อยพาถ้าน้ำไหลแห้งๆนะมันพามันถืออยู่ ผมก็บ่ฮู้ว่าพี่น้องสิเอาไปใส่น้ำไหลหรือว่า น้ำใสๆน้ำเป็นน้ำเขื่อนอันนั้นบ่ฮู้ ถ้าเป็นน้ำไหลน้ำซี่น้ำเซ่น้ำหยังที่น้ำไหลนี่ ใส่ก็คือมองเอ็น เอ็นยี่สิบห้า หรือว่า สามสิบจังซี่สามสิบก็นานพาแน่แต่ว่าก็มันอยู่คู่กันอยู่ แต่สิเอาไว้ไว้ก็คือ เอ็น ยี่สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อ เอ็น ยี่สิบห้า เอ็น ยี่สิบได้แต่ว่า เอ็น ยี่สิบต้องเฮ็ดหุ่มที่สุด เฮ็ดซ้ำพอมันขามถ้าสมมุติว่า เอาเสร็จเป็นตองตองละเม็ดจังซี่หรือตองละบ่ถึงเม็ด เราก็ใส่อยู่ประมาณ ห้าสิบเก้าตองห้าสิบเจ็ดห้าสิบเก้า หรือหกสิบสามบ่เกินนี้ หกสิบสามตองหกสิบสามเมตร ต่อมองหัวหนึ่งใส่หนึ่ง ปลามันสิได้พันมันสิได้อยู่ย้อนมันพันล่ะพี่น้องแต่ว่ามันพาย้อนว่ามันบาง อันนี้คือวิธี การเฮ็ดมองใส่ปลากาดำ ผมใส่ผมใส่เนี่ยผมใส่อยู่เอ็น เอ็นยี่สิบห้ายี่สิบนี่ล่ะพี่น้องส่วนมากใส่ยี่สิบ ก็ได้ปลา อีสกใหญ่ก็เคยได้ครับ อีสกใหญ่รุ่นห้าหกโล มันพัน มันขาดแล้วเราก็ดึงมองให้มันไปกองอยู่หม่องที่มันปลาเที่ยวนั้นหลายๆ พอมันถือแล้วมันก็สิพันมันก็สิอยู่ นี่แหละครับพี่น้อง ผมก็ให้ฟังสำเนียงส่วนรอบเด้อพี่น้องเด้อให้ผมพัฒนาเบิ่งก่อน เพราะว่ามันถือมันเข้าอยู่ตามที่พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะเข้าอยู่แต่ว่ามันมันบ่ทันคัก ให้ผมเฮ็ดหาให้มันเข้าดีๆเข้าคักๆซะก่อนพี่น้อง แล้วผมสิเฮ็ดแบ่งพี่แบ่งน้องเฮาไปใส่ไปสอยกัน ก็ติดตามเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับช่วงนี้ล่ะคือช่วงผมใส่รอบ เพราะว่าเพิ่นห้ามแล้วผมก็ บ่ลงมองบ่ลงแห ก็ลงแต่รอบอย่างเดียว ก็ได้ขายยำปลาหลอบเนี่ย ครับมาลุ้นมาเบิ่งกันครับสิยาม สามสี่หลังนี่ล่ะพี่น้อง สิได้หรือจังไดใส่ได้สองคืน น้ำก็ขุ่นซื่อน้ำบ่ไหลขุ่นก็ขุ่นบ่แห้งต้องน้ำขุ่นๆน้ำไหลจักหน่อยครับมันจังเข้า เป็นปลากุดามปลาขาวเฮานี่ ยามจำพอได้กิน เบิ่งนะครับเขาบ่หรือจังไดมีปลาหยังเข้า นี่ครับมีปลากดสองตัวแล้วก็ปลากุดามตัวหนึ่งปลาสอยสอง ยังเขาบ้อนหลายบ่ทันเป็นที่พอใจ ต้องพัฒนาอีกครับ พยายามแต่งหน้าใหม่ ใส่รอบก็ว่างไว้โดนนะพี่น้อง มาว่างหาเบิงถ้ารอบสี่หาหลังเขาก็ว่าง ว่างเลิก ว่างตื้น ว่างเลาะฟังเบิง แถวใดมันเข้าก็คือเอาไป ว่างใกล้ๆกันหรือว่าตรงว่าง เขาเลิกก็ว่างเลิกพี่น้อง เขาอยู่ตื้นเขาก็ว่างตื้น นั่นคือวิธีใส่รอบ บ่ได้เพียบ่ได้เฮ็ดจังไดดอกพี่น้อง เอาถิ่มลงโลด ใส่ถิ่มไว้แนวนี้ล่ะ น้ำไหลก็บ่ พัดบ่เสียไปไสดอกพี่น้องเพราะว่ามันหนัก คันบ่ไหลแห้งก็อีดีพุ่น หลังเดียวก็พอได้กินแล้วพี่น้องซ้ำเจ้ากิน เดี๋ยวจะมึงวิธีใส่วิธียามช่วงฝนตกน้ำ มาหลายๆ มาเบิ่งกันหลังที่สองพี่น้อง มีโตบ่ อ่ามีคนอยู่ นี่ครับ ปลากุหลามปลาสอย ปลากุหลามหนึ่งปลาสอยห้าโตว ดอกก็ขาดอยู่ นะครับ ขาดเป็นพวกไรมอง ถือไม้ไล่เขาจาก โมแมนก็เป็นพวกปลาสโลน้อยเขาไป ดันขาด ใส่กับที่หมูเลยพี่น้อง โอ้มันไปทางเหอะ เหอะสูงแฮง ต้องทิ้งไหม มันย้อนไหม เป็นหลังที่สาม สองหลังนี่บ่ทันผาด แต่ก็บ่หลาย ปรากฏหน่อยเขาตัวนึงแต่ก็ตายละ แสดงว่าบ่เขาใหญ่ไหม ครับหมองมันตื่นมันบ่เขา มันบ่เขาเราก็ต้องย้ายใหม่ ย้ายใส่บอนใหม่ อ่าผาดไปแล้วหลังหนึ่ง ยังอยู่สองหลังพี่น้อง ยามน้ำไหลน้ำขุ่นมาใหม่ๆ ใส่ว่างลงใส่ถือเบิดพี่น้อง ปลากาดำกับเขาครับปลากดกับเขา ปลาเครื่องหรือว่าปลากดข้างกับเขาคือกันครับ เนี่ยแต่ปลามีปลายังมีคือเขา โอ้ปลาคอใหญ่เขาตายเลยพี่ คอ แล้วก็รุ่นเก้าขีดพี่น้อง เอาเป็นหนึ่ง กลางห้องก็แข็ง หลังที่สี่แล้วพี่น้องเบิ่งกันหลังที่ห้าบ่ ตามติ๊กตักติ๊กตักพี่น้อง หลังสุดท้ายแล้วพี่น้องหลังที่หก ปลาตองปลากดปลาบูเขาเบิด นะครับหลังผมที่กำลังคิดพัฒนามัน แต่ว่ามันบ่ทันถูกไม้ที่ปลาเด่นๆ แต่ว่าเขาออกบ่ได้ครับ หลังม้วนนั้นพี่น้องเห็นว่ามันยังมีปลาอยู่ ง่าหลงง่านอก แสดงว่าปลากลับออกได้หรือว่าปลาบ่ลวง ต้องพัฒนาเฮ็ดใหม่ ปลาเขาอยู่ดอกเดี๋ยวสิยับรอบลงไปเลย มันตุ้ย พี่น้องมาเบิ่งผลงานมันบัดนี้ ผลงานรอบรอบหกหลังพี่น้อง ถ้าถือว่าบ่ทันได้ครับ ส่ำนี้ถือว่าบ่ทันได้บ่ทันสำเร็จอยู่ ตามธรรมดาหลังเดียวก็ได้ส่ำนี้แล้ว นะครับ มีปลาคอตายตัวหนึ่ง เดี๋ยวให้ผมแต่งง่าแต่ง ขนาดของลอบใหม่ให้มันเหมาะ พี่น้องจัง ค่อยทักทายมา แบ่งพี่แบ่งน้องเฮาไปใส่ไปใส่เบิ่งลอบของผม เขาบ่คือหมู่หมู่เขาบ่นเขาด้วยพี่น้อง ยามเก้าหลังสิบหลังผมผมเฮ็ดแค่ห้าหกหลัง ก็เสร็จเพิ่มอีกแล้วครับให้มันพอสิบเอาอีกจักสี่หลัง ครับสำหรับยามลอบมื้อนี้ ก็ มาช่วงบ่ายสองสามสิบ ยามแล้วก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสามสิบนาทีหรือบ่ถึงซ้ำก็ยามแล้ว มันก็ง่ายอย่างหนึ่งพี่น้องแต่ว่าลอบผมผมมักสิใส่ยาม น้ำไหลน้ำขุ่นน้ำไหลฝนมาใหม่ๆน้ำไหลๆ ผู้ใดมีอยู่แม่น้ำที่น้ำไหลแห้งๆปลาขึ้นห้องหลายๆปลาสอยห้องหลายๆก็หว่านแหกันได้ๆนั่น เอาไปดักเลยพี่น้องเอาไปถิ่มลงใส่เสือกใหญ่ๆผูก ผูกไว้กกไม้ผูกไว้เลาะฝั่ง หรือใส่ถุนใส่ปอมใส่อ่า ขวดน้ำมันเครื่อง ผูกไว้ถ้าน้ำบ่ไหลแห้งถ้าน้ำไหลแห้งมันก็สิพัดไป เราก็ผูกกกไม้ผูกหยังไว้ดีกว่า แล้วเราก็เอาครึ่งออกไปถิ่มไว้กลางหรือว่าถิ่มไว้นำ แถวๆบริเวณมีเหอะมีไม้ หลายๆก็สิปลาเครื่องปลากดปลา กาดำเขาเป็นปลาใหญ่เขาคือกันพี่น้อง ครับท้ายนี้ก็บ่ขอเว้าหลายครับพี่น้องก็ขอจบคลิปนี้ลงไว้นี้ส่ำนี้ซะก่อนเอาไว้ติดตามกัน ในคลิปต่อไปว่าผมจะพาพี่พาน้องเฮาไปหาแนวใดอย่างใดจังซี่ ได้ปูได้ปลาไปอยู่ไปกินหรือว่าไปซื้อไปขายสำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องจงโชคดีกันเบิดสุผู้สุคนครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ